ขึ้นแล้ว
เหนื่อยหมดแรง โอ้ยหงายท้อง
มาต้องหันมาทางนี้ มาทางนี้ มาทางหน้า
ให้ไม่ให้มันหัวทิ่มหัวนะดีแล้ว
มาทางนี้มาทางนี้
มาเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา นี่
ลงมา
ร้องแค่จิ๋วอ่ะเฮ้ย
พับเพียบ พับเพียบ
ตรงนี้ ขึ้นมา ปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมา อ่ะปีนขึ้นมา อ่ะปีนขึ้นมา อ่ะปีนขึ้น